ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ แน่นอนที่สุดเลยวันนี้นะคะ มาถึงแล้วนะคะ กับชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องนี้กันดูแล้วกันนะคะ แน่นอนที่สุดสำหรับการเปิดกล่องอันนี้ก็เปิดแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ได้รับมาแล้วนะคะ ให้ดึงออกแบบนี้เลย เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราขอแอบส่องกันซิว่าชุดนี้ได้อะไรมานะคะ โอ้โห แม่เจ้า เยินไปเลยนะคะ นี่กล่องบุบแบบนี้นะคะ เคลมได้เปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ชุดนี้เนี่ยมาทันเทศกาลไหมเนี่ย ไม่ทันนะคะ ชุดนี้มาไม่ทันเทศกาลเลยนะคะสำหรับ Jack-O-Lantern นะคะ ก็เป็นอะไรที่กล่องยับค่ะ อันที่1นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเข้าใจว่าพอกล่องมันเป็นแบบนี้เนี่ย ข้างในอ่ะไพ่มันน่าจะไม่ได้พอดีกับกล่องนะคะ มันก็เลยทำให้ ออกมาเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าใครสั่งซื้อในเมืองไทยก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าได้ไปหยิบจับจากหน้าร้านเลยเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกตัวกล่องเขาได้นะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราสามารถที่จะแบบ รีฟันเงินคืนได้ไหมนะคะ เดี๋ยวยังไงจะลองทำดูให้ละกันว่าเขาให้หรือเปล่า <laughs> ว่าเขาให้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองดูกัน เดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันเลยค่ะกับชุดนี้นะคะ ก็ตอนแรกจริงๆสั่งชุดนี้ไว้เนี่ย กะว่าให้มันมาถึงก่อนเทศกาลฮาโลวีนนะคะ แต่ว่าไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วนะคะ ระหว่างที่อัดไปนี่ก็เป็นเวลาดึกดื่นเที่ยงคืน น่าจะข้ามไปวันที่ 1 พฤศจิกาแล้วนะคะ ก็ชุดนี้นะคะ มาในที่ล็อกไพ่แบบนี้ โอ้โอเค อย่างที่บอกค่ะ พอขนาดของไพ่กับกล่องอ่ะ มันไม่พอดีกันนะคะ ก็ตัวกล่องก็อาจจะมียับเยินไปบ้างนั่นเองนะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปดูตัวไพ่เขากันนะคะ แอบเสียใจเล็กๆนะว่ากล่องมันบุบๆไปหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรกับตัวไพ่ก็ยังพอโอเคอยู่เนาะ แล้วก็เปิดกล่องกันแบบนี้ นี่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 ค่ะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ โอ้โห เฮ้ เปิดไม่ออก นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะแบบว่า Unbox ไม่ค่อยบ่อยสักเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ด้วยมีภารกิจอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องทำ <laughs> นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นแบบว่า เอ๊ะ หายไปเลยนะคะ ก็ยังคงทักถามกันเข้ามาได้นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราพอจะช่วยเพื่อนๆได้ก็ถามมาได้เลยนะ นี่ค่ะ จะมาในส่วนของคู่มือแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นบุ๊กเล็ตนะ แล้วก็ ใช่เลย ค่ายก็คือ Lo Scarabeo นั่นเองนะคะ ก็จะมาแบบนี้คู่มือ แล้วก็แน่นอนที่สุดคือแปลออกมาหลากหลายภาษาเลยนะคะ น่าจะ 5 ภาษาไหมที่เขาแปลออกมา อันนี้เป็น 4 ภาษานะคะ แล้วก็ Jack-O-Lantern Tarot นั่นเองนะคะ ชุดนี้ก็ <laughs> บอกว่าให้คิดว่ามันเหมือนกับว่าทุกวันก็คือจะเป็นวันฮาโลวีนนะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ มี spread ให้นะคะ ก็จะเป็น spread แบบ 5 ใบ Pumpkin Patch นะคะ Pumpkin Patch นี่ Pumpkin Patch คือ 5 ใบแบบนี้นะคะ มีความหมายไว้ให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เป็นเรียกว่าอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์วัตถุหรือว่าแบบสิ่งของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเทศกาลฮาโลวีนนั่นแหละ เขาก็จะมาใส่เนี่ยนะ Soil Seed Sprout Harvest แล้วก็ Jack-O-Lantern นะคะ หรือ Jack-O-Lantern นะคะ Lantern ก็คือเหมือนกับเป็นตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม This is the card of free will as farmer in the pumpkin patch ไหนดูสิแล้วก็หลังจากนั้นก็จะพูดถึงความหมายของไพ่นะคะ ก็ Major show us archetype the larger themes นะคะ แล้วก็ pattern of existence in the Jack-O-Lantern Jack-O-Lantern คือเป็นการเดินทางของเจ้าหัวฟักทองเนี่ย <laughs> เจ้าหัวฟักทอง มนุษย์ฟักทอง แล้วก็ major เสร็จแล้วเนาะ ก็จะเป็น minor เนี่ยค่ะ มาดู minor กันนิดนึงสิ minor เนี่ยก็จะมี เขาอิงกับระบบ Rider Waite ค่ะ แล้วก็ตัวmaterial หรือตัววัตถุเนี่ยนะ ตัวสัญลักษณ์ก็จะเป็น Chalice นะคะ หรือว่าไพ่ถ้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ Pentacles ไพ่เหรียญค่ะ Wands ไพ่ไม้ และ Swords ไพ่ดาบนะคะ ก็คู่มือทำได้โอเค คือหมายถึงว่าก็เปิดแค่หน้าหนึ่งเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดเลยนะคะ 14 ใบเนี่ยนะ อย่างไพ่ Swords ไพ่ดาบนะ ก็จะมี 1-10 แล้วก็มีตัว Court Card ก็จะเป็น Page Knight Queen King นะคะ เวลาเปิดอ่านมันจะง่ายขึ้น เพราะมันอยู่ในหน้าเดียวกันเลยนะ หน้าเดียวหมายถึงว่าอยู่ในแผ่นเดียวกันอย่างเงี้ย เปิดขึ้นมาก็จะอ่านได้ทั้งหมดเลยนะคะ บางคู่มือบางเล่มเนี่ยจะแบบโอ้เราต้องเปิดหาไอ้ตรงไหนเป็นไพ่ Sword แล้ว 1 อยู่ไหน 10 อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเปิดอ่านยาก อันนี้ก็ง่ายดีนะคะ ก็อยู่ในหน้าเดียวเลย ก็เรียกว่าเป็น keyword สั้นๆ ที่เอามาให้เพื่อนๆสามารถที่จะแปลความหมายได้นะคะ โอเค ตัวคู่มือจบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่เขากันนะคะ ก็มีมาปกแบบนี้นะคะ เหมือนกันกับทุกชุดของ Los Scarabeo เนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะตัวไพ่นะคะ แอบมีกลิ่นของไพ่อีกแล้วเนาะ มันเป็นการเคลือบอะ กลิ่นมันก็จะมาเนาะ แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยขอบมีความคมอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะ โอเค ก็ในส่วนของตัวไพ่นะคะ ขอบจะเห็นว่ามันมีความแอบคมคมเล็กน้อยนะคะ อุ๊ย ด้านหลังสวยนะเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นรูปฟักทองนะคะ ที่มีลูกตาเนี่ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของนกฮูก2ตัวนะมีค้างคาวอยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีนนั่นแหละนะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าปก เมื่อกี้เราดูหลัง ด้านหลังนะ ด้านหน้าปกจะเป็น Jack-O-Lantern นะคะ Tarot นะ ก็คือเจ้าหัวฟักทองตัวนี้แหละค่ะ คือ Jack-O-Lantern นะคะ ใช่ไหม เฮ้ พูดไปเรื่อย <laughs> เพื่อนๆบอกอยากรู้ อยากรู้ The Light of Jack calls and beckons forward, leading you in the new realm. Feel the crisp autumn air envelop you as swirl. เฮ้ เป็นศัพท์ที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะต้องแบบ ต้องหาเพิ่ม หาข้อมูลเพิ่มนะคะ <laughs> ใครที่ชอบเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยอาจจะเข้าใจในคอนเซปต์ของไพ่ชุดนี้ก็เป็นไปได้นะ และเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่ดีกว่าเนาะ สำหรับ in details ของตัวเทศกาลนี้อาจจะต้องแบบหาข้อมูลกันเพิ่มเติมละกันนะคะ นี่ให้ดูไพ่เขานะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เคลือบเงาเงามาแบบนี้ตามแบบฉบับของเขาอะของค่ายนี้เขาเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้ สวยงามนะคะ แล้วก็ไพ่เนี่ยมีความบาง แต่ความบางในที่เนี้ยเราจะบอกว่ามันคือความยืดหยุ่นแหละ มันไม่ได้บางแบบ คือถามว่าบางไหม มันมีความ มันเหมาะในการที่จะสับไพ่ในการที่จะอะไรเงี้ยนะ คือให้นึกภาพเราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนจะมีไพ่ของค่ายนี้ของค่าย Los Scarabeo เนี่ยนะคะ แล้วก็จะเข้าใจได้ว่า อ๋อ โอเค มันเป็นประมาณนี้ แต่แอบมีความรู้สึกว่า ไพ่เขาค่อนข้างบางนะ แต่ความบางมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาว่าแบบบางเฉียบมากอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ใช้ได้อยู่กระชับมืออยู่ แล้วก็เวลาเขารวมกองมันก็จะค่อนข้างเล็ก แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกคือมันค่อนข้างกระชับมือมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสับแนวนี้หรือว่าการสับแบบนี้ก็ตามนะคะ ไพ่มีความเรารู้สึกว่าแอบรู้สึกว่าไซส์เหมือนจะเล็กกว่าปกติเลยนิดนึงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าของไพ่กัน ไพ่เป็นแบบไร้ขอบ <laughs> แหมไม่มีขอบนะคะ ก็ด้านล่างจะเป็นชื่อของไพ่ค่ะ นี่เหมือนกันเลยนะ ด้านล่างเป็นชื่อไพ่นะคะ แล้วก็ดูรูปภาพกันดีกว่า โอ้โห ดูซะก่อน ดูหน้าซะก่อนนะคะ หน้าโหดมากๆเลยนะคะ แกไม่หยุดใช่ไหม กัดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่ค่ะ ถัดมาใบที่2เนอะ เอ๊ะ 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 เพื่อนๆคิดเหมือนเราไหม เอ๊ะ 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 Magician เราหายไปไหนจ๊ะ เมื่อกี้เราสับไพ่อาจจะหลงไปนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ หายไปไหน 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 ใบที่1ใช่ไหม The Fool นะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะ ลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกัน 2 ค่ะ High Priestess นะคะ 3 4 5 6 7 8 เดี๋ยวสิ สิงโต หน้าตาแปลกๆเนาะ สิงโต <laughs> 9 ค่ะ 10 นะคะ 11 ค่ะ 12 ค่ะ 13 นะคะ The Death นะ แล้วก็ Temperance ค่ะ โอเคค่ะ The Magician อยู่นี่นะคะ เพื่อนๆบอกว่าเห็นแล้ว เห็น The Magician แล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้แอบมีสลับสับไพ่ไปนิดนึงนะคะ อันนี้ 15 Devil นะคะ ดู Devil ดูหน้าสิ เป็นการวาดภาพที่แปลกดีนะคะสำหรับชุดนี้นะคะเนี่ย แต่สีสันแบบสดมาก สีสันสดมากตามเทศกาลเลยนะคะ แอบรู้สึกเหมือนเทศกาลฟักทองเงี้ย แล้วก็มาดู Ace of Cups นะคะ ชุดถ้วยกัน มีเรื่องราวอยู่บนหน้าไพ่นะคะ นี่อะไรเนี่ย แอบหยิบกระดูกมาด้วยเหรอ 9 of Cups นะคะ แล้วก็ 10 of Cups Page ค่ะ Knight และ Queen แล้วก็ King นะคะ โอเค ใส่ชุดสีม่วงเหลืองนะ ม่วงทอง <laughs> ม่วงเหลือง ม่วงทอง ถือว่าเป็นสีทองนะ ไพ่เหรียญค่ะ นี่ สีฟักทองมากเลย <laughs> สีทอง ถัดมานะคะก็จะเป็นไพ่ไม้ค่ะ โอ้ ก็จะมีแบบ ต้นไม้ใบไม้เนาะที่แตกออกมาจากไม้นะจากกิ่งไม้เนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบแปลกกว่าไพ่ไม้ชุดอื่นๆเนาะ อันนี้ก็จะแอบมีใบที่มันแตกออกมาแล้ว แสดงถึงความสดชื่นนะเนี่ย นี่เพจนะคะ Knight Queen แล้วก็ King นะคะ พอมาถึงไพ่ดาบบ้างเนาะ ดูซิว่าจะมีความโหดสักขนาดไหนเนาะ โอ้ ว้าว อ่ะ โอเคอยู่เนาะ ก็ไม่ได้แบบโหดมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ สำหรับดูหน้าไพ่เขาแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเค ชุดนี้มีจุดเด่นก็คือความเป็นฟักทอง <chuckles> ความเป็นฟักทองตามเทศกาลนะคะ ใครที่ถูกใจกับเทศกาลนี้นะคะ ชุดนี้ น่ารักดีนะคะ แล้วก็มีความสดใสของสีสันเขานะ สีเขาสดมากๆเลย แล้วก็ขนาดของไพ่ที่มันกระชับมือเนาะ กระทัดรัดกระชับมือนั่นเองนะคะ แล้วก็ความมันของตัวไพ่นะคะ ที่มีการเคลือบเงามานะคะ ทำให้การสับไพ่ค่อนข้างลื่นดีนะคะ แล้วก็การกรีดไพ่แน่นอนที่สุดเลยค่ายนี้นะ ยังไงก็กรีดง่ายอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครชอบแบบอยากกรีดไพ่แบบลื่นๆหน่อยก็แนะนำค่ายนี้นะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะคะ ในการกรีดไพ่เนาะ แล้วก็ในส่วนของหน้าไพ่อย่างที่บอกไปคือสีสันเขาสดใสมากๆเลยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ กับชุดนี้ที่ชื่อว่า Jack-O-Lantern นะคะ Tarot ก็เป็นไพ่ของเทศกาลฮาโลวีนนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องเอาไว้ใช้ปีหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าเลยเทศกาลฮาโลวีนมาแล้วเพื่อนๆบอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะคะ จะใช้เทศกาลไหนก็ได้ใช่ แต่ว่าก็จริงๆอยากจะเอาชุดนี้มาเปิดตัวให้ตอนวัน ฮาโลวีนแหละ แต่ก็ไม่ทันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่สั่งไปก็คือเป็น pre-order นะคะ แล้วก็ ต่างประเทศเนี่ย เมืองนอกเนี่ยเขาได้ใช้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเราก็เพิ่งมาถึงนะคะ ก็ชุดนี้ เป็นอีกหนึ่งชุดที่นำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเจ้าหัวฟักทองตัวนี้นะคะ <laughs> อีกหนึ่งชุดนะจ๊ะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้คงเอาไว้ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ